กรมการขนส่งทางบกเตือนภัย เว็บไซต์จองคิวต่อใบขับขี่ออนไลน์ปลอม เมื่อกดเข้าไปแล้วอาจจะสูญเงินในบัญชีก็เป็นได้ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแจ้งเตือนกันสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่ จองคิวและต่อใบขับขี่ออนไลน์นะครับ ตอนนี้นะครับกรมการขนส่งทางบกแจ้งเตือนนะครับ ประชาชนที่กำลังต่อใบขับขี่ออนไลน์ ตอนนี้มิจฉาชีพออกระบาดหนักนะครับ โดยการสร้างเว็บไซต์ปลอมนะครับ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจผิดว่าเป็นเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพามาดูว่าเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกของจริงหรือของปลอมเป็นอย่างไรนะครับ เว็บไซต์ของปลอมนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบเดียวกันกับเว็บไซต์ของจริงเลยนะครับ ให้ท่านสังเกตตรงที่อยู่เว็บไซต์นะครับ นี่คือของปลอมนะครับ www.dlt-license.com/th นะครับ นี่คือเว็บไซต์ของปลอมนะครับ ของปลอมนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าสู่ระบบ มันจะให้เราลงทะเบียนจองคิวนะครับ เมื่อเรากดลงทะเบียนจองคิวนะครับ มันก็จะให้เราแอดไลน์นะครับ หากเราแอดไลน์เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ทางมิจฉาชีพจะหลอกถามข้อมูลส่วนตัวของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ขนส่งจะไม่มีแอดไลน์แบบนี้นะครับ เว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกของจริงเป็นแบบนี้นะครับ ให้ท่านสังเกตดูนะครับ ตรงที่อยู่เว็บไซต์ www.dlt.go.th/th นะครับ นี่คือเว็บไซต์กรมการขนส่งทางบกของจริงนะครับ เว็บไซต์ของจริงก็จะประกอบไปด้วยลิงก์ต่างๆ บนหน้าเว็บไซต์นะครับ เช่น ลิงก์ไปที่เว็บไซต์อบรมออนไลน์ หรือเว็บไซต์จองคิวนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเว็บไซต์ของจริงของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ให้ท่านสังเกตง่ายๆนะครับ ที่อยู่เว็บไซต์ของจริงก็จะเป็น www.dlt.go.th/th นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังกันให้ดีนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพมาได้ทุกรูปแบบนะครับ ถ้าเรามีสติไม่หลงเชื่อ เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปเตือนภัยวันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ